เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังคลินิกผู้ป่วยนอก คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทอดพระเนตรเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สามมิติ ลำรังสีทรงกรวยแบบเคลื่อนย้ายได้ โมบีสแกน ผลงานวิจัยและพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช เริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์ดังกล่าว แก่ศูนย์ตะวันฉายมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำหรับใช้ถ่ายอวัยวะภายในบริเวณใบหน้าและกะโหลกศีรษะ เพื่อตรวจวินิจฉัยและวางแผนการผ่าตัดรักษา ทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว อีกทั้งได้รับปริมาณของรังสีที่น้อยกว่าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทางการแพทย์ทั่วไป ช่วยลดระยะเวลาการผ่าตัด ผู้ป่วยฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้เร็วขึ้น สามารถคาดการณ์ผลการผ่าตัดได้แม่นยำมากขึ้น มีการใช้โปรแกรม Thai Cleft Link เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ทั่วไป เพื่อจัดเก็บฐานข้อมูลผู้ป่วยโดยเชื่อมโยงกับการทำงานระหว่างทีมเครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ในเชิงบูรณาการแบบสหวิทยาการ ซึ่งใช้ข้อมูลเดินทางแทนการเดินทางจริงของผู้ป่วย โดยทีมผู้รักษาไม่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานการใช้เครื่องโมบีสแกนในการวางแผนและประเมินผลลัพธ์การรักษาผ่าตัด ปลูกถ่ายกระดูกสำหรับผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ผลงานใช้นวัตกรรมดิจิทัลเพื่อสุขภาพในการรักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยระบบการแพทย์ทางไกลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย สำหรับศูนย์ตะวันฉายมหาวิทยาลัยขอนแก่นดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ ทำงานร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพทั้งหมด สิบสี่ สาขา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาต ในการจัดตั้งโครงการตะวันฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อให้บริการและพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการแต่กำเนิดของศีรษะและใบหน้าในประเทศไทย